สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูต่ายกันอีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูต่ายมีหนังสือเรื่องแม่จ๋ามาอ่านกับเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ
แม่จ๋าแม่ แม่ดูแล ให้หนูกินนม แม่จ๋าแม่ แม่รักลูก ผูกพันใกล้ชิด แม่จ๋าแม่ แม่คือชีวิต ชื่นจิตชื่นใจ แม่จ๋าแม่ แม่คนดี ลูกนี้ขอบคุณ แม่จ๋าแม่ หนูเป็นเด็กดี เพราะมีแม่เอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องแม่จ๋า เด็กๆรักคุณแม่มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูต่ายจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วย วันแม่ค่ะ เราไปเรียนรู้กันค่ะ เรื่องที่ 1 ความสำคัญของวันแม่แห่งชาติค่ะ วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปี เราถือเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ เนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายเลยค่ะ เพื่อปวงชนชาวไทย เรื่องที่ 2 สัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่ก็คือ ดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิหมายถึงความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ที่มีต่อลูก เด็กๆเคยสังเกตดอกมะลิไหมคะ มีลักษณะอย่างไรเอ่ย มีดอกสีขาว มีกลิ่นหอมชื่นใจใช่ไหมคะ เรื่องที่ 3 การปฏิบัติตนต่อแม่ค่ะ สิ่งที่เด็กๆควรตอบแทนพระคุณคุณแม่ก็คือ การเป็นเด็กดีค่ะ เชื่อฟังคำสั่งสอน ไม่ดื้อไม่ซนนะคะ และเนื่องในโอกาสวันแม่ เด็กๆควรกอดแม่ บอกรักแม่ แล้วก็กราบแม่ด้วยนะคะ ทำได้ใช่ไหมคะ เรื่องที่ 4 การทำบัตรอวยพรวันแม่ คุณครูต่ายมีตัวอย่าง การทำบัตรอวยพรวันแม่ มาให้เด็กๆได้ดูกันค่ะ เราไปดูพร้อมกันเลยนะคะ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ 5 แล้วนะคะ การร้อยมาลัยกราบแม่ เด็กๆทราบไหมคะ เราใช้ดอกอะไรในการไหว้แม่ ดอกมะลิค่ะ เราสามารถนำดอกมะลิ มาร้อยเป็นมาลัย เพื่อใช้ในการกราบหรือไหว้คุณแม่ได้นะคะ เด็กๆจำเรื่องแม่จ๋าที่อ่านกับคุณครูต่ายได้ไหมคะ ในเรื่องมีคำว่าแม่จ๋าทั้งหมดกี่คำคะ เดี๋ยวเด็กๆกลับไปนับ แล้วกลับมาบอกคุณครูต่ายด้วยนะคะ พบกับคุณครูต่ายใหม่ในหน่วยต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ